เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved อีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมจะไปจับพาราเซอร์นะครับแล้วก็ไม่ใช่พาราเซอร์ธรรมดาด้วยครับผมเป็นพาราเซอร์เหล็กไหลนะครับพันหุ่นยนต์ <laughs> รับรองว่าอันนี้จะอึดถึกนะครับเหมือนรถถังฝั่งธนกันเลยทีเดียวโอเคก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับผมจะพาทุกๆท่านนะครับไปเล่นกับเอเลน่าก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ลิสยากันแล้วกันนะครับเพราะว่ามาย่านะครับออกลงหลายๆ part เลยครับเป็นพระเอกอยู่คนเดียวเลยคนอื่นไม่ได้ใช้เลย ลงจอดตรงนี้เลยครับผม เอเลน่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้หาคู่ให้มันเลยนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะไปหาคู่นะครับแล้วก็จะพาไปลุยทั้ง2ตัวเลยนะครับผมเอเลน่าเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่า <laughs> สวัสดีอีกแล้วครับผมแสดงว่าสบายดีมากๆแล้วก็ไอ้เจ้าไททานโนสลัดของเราตายหรือยังไม่รู้ครับเดี๋ยวดูก่อน ไม่แน่ใจ ยังอยู่ไหมเอ่ยวันก่อนผมจอดไว้ทางฝั่งนู้นนะครับ เอายังอยู่นะครับผมไททานโนสลัดยังไม่ตายครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้านะครับไปจับเจ้าพาราเซอร์นะครับสายพันธุ์หุ่นยนต์กันเลยดีกว่าหรือ temporal paracer นะครับผมเอาละครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะเจอพาราเซอร์นะครับ temporal แล้วนะครับผม สีสันสวยงามอลังการกันเลยทีเดียวครับตัวนี้เลเวล550นะครับผมเป็นตัวผู้ โอ้โหลำตัวนะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียว หน้าตาก็ดูเท่ด้วยสุดยอดเลยครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราเข้าไปจับมันกันเลยดีกว่านะครับผมไปลิสยาลุย กัดตูดเบาๆหนึ่งทีเป็นไงร่วงไหม ร่วงหรือเปล่าเฮ้ยเดินช้าครับผม มันเดินช้าแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าพวกหุ่นยนต์เหล็กพวกนี้นะครับมันมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถที่จะโต้นะครับค่าสลบกลับมาหาเราได้ด้วยแล้วก็เวลาเราใช้พวกหอกพิษนะครับรู้สึกว่ามันจะหักง่ายมากๆวันก่อนผมลองแทงครับทีเดียวหักเลยครับผมกัดไปกัดไป สู้ไหมเฮ้ยมันสู้ว่ะ สู้เหรอมาดิมา แต่ที่ผมสังเกตง่ายๆเลยก็คือว่าแต่ละตัวนะครับของสายพันธุ์ temporal จะมีเลือด 90,000 ทุกตัวเลยนะครับ แสดงว่ามันน่าจะตายตัว กัดไปกัดไป ไอตัวนี้น่าจะอึดใช้ได้ครับ ผมกัดหลายทีแล้วนะครับยังไม่สลบเลยครับผม เวลามันกระทืบเราก็บางครั้งจะกลายเป็นสีม่วงด้วยนะครับเหมือนจะทำให้เราสลบอ่ะ กัดไปรัวๆไปลิสยาลุยไป เดี๋ยวยังไม่สลบอีกเหรอเนี่ยโอ้โห ตัวนี้เหนียวครับ อยู่ในเกณฑ์เหนียวเลยครับผม ลิสยากัดเข้าหรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่มีวี่แววว่ามันจะสลบเลยวะเนี่ย สงสัยลิษยากัดไม่เข้าแน่นอนเลยครับกัดไปกัดไปยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยต้องใช้30 cc แทนไหมเอ่ย หรือต้องไปเอามาย่ามา ไม่ยอมสลบครับเหมือนกัดไม่โดนอ่ะ มันเป็นบางจังหวะนะครับที่จะโดนแบบจังๆอ่ะ ต้องกัดช่วงไหนวะเนี่ย กัดไปกัดไป โอ้ทำไมมันสลบยากจังวะเนี่ย เฮ้ยหนีแล้วครับ ชาร์จไปไกลแล้วครับผมไกลแล้ว ล่วงยางล่วงยางน้องล่วงยางยังไม่ล่วงครับผม ยังอีกเหรอเนี่ยโอ้โห ใช้ได้เลยครับตัวนี้ ค่าสลบน่าจะเป็นแสนแล้วมั้ง แต่ถ้าค่าสลบมันไม่ถึงแสนก็แสดงว่ามันมีพลังป้องกันสูงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สลบนะครับผมแต่มันมีอาการหนีเรียบร้อยครับผมล่วงไปแล้วโอเค ค่าสลบเท่าไหร่หนู ค่าสลบ 135,760 นะครับ เดี๋ยวจะจัด sedative นะครับให้มันไปก่อน1ถัง จัดไป ตามด้วย kibble นะครับตัวนี้จะชอบกิน kibble ของแพ็คคินะครับใส่ไปเลย50ลูกครับผม เพียงพอไหมน้อง ขึ้นมาประมาณ 20% นะครับ ขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่ครับอยู่ในเกณฑ์ขึ้นน้อย taming ตอนนี้ 99.2% นะครับผมบวกประมาณ272เลเวล น่าจะใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับกว่าเราจะจับมันได้แล้วก็ไอ้ลูกแก้วสีฟ้าตัวนี้นะครับเป็นลูกแก้วที่เราได้จากพวก Dragon Godling นะครับผมตัวนี้ก็จะทำให้ไดโนเสาร์แล้วก็มนุษย์นะครับมีค่าหิวเหลือศูนย์เช่นกัน สามารถเอาไปใช้กันได้ครับสำหรับใครที่ลง mod Dragon God นะครับผม แล้วก็ไอ้สีขาวขวดอันนี้ก็จะเป็น ยาที่ทำให้ไดโนเสาร์นะครับที่หลับหรือมนุษย์ตื่นขึ้นทันทีโอเคครับตอนนี้พาราเซอร์เรียบร้อยเลยครับ เราจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีตัวนี้จะตั้งชื่อว่าแท้งแล้วกันนะผมจะให้มันเป็นรถถังนะครับฝั่งทน <laughs> สุดยอด จัดไป แล้วก็ใส่ที่ขี่ให้มันกันเลยครับ ค่าพลังครับมีเลือดมา 90,000 อีกแล้วครับผม 97,612 damage ได้มาเยอะแบบสุดๆครับ 3,320 แต่ว่าไม่รู้จะแรงหรือเปล่า <laughs> damage เยอะก็ไม่ใช่หมายความว่ามันจะแรงได้ไงพวกพาราเซอร์พวกหุ่นยนต์ temporal อะไรพวกนี้อาจจะกระจอกก็ได้ครับไม่แน่ไม่นอนเอาละครับผมทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับของเจ้าพาราเซอร์ตัวนี้แบบชัดๆกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อันนี้คือมุมกล้องนะครับทางด้านหน้าครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะมองเห็นมันชัดเพราะว่ามันตัวสูงมากๆเลยครับผม ลำตัวก็จะผสมไปด้วยสีดำนะครับกับโครเมียมสุดยอดเลยครับ เป็นสีแบบกึ่งๆอลูมิเนียมไม่แววมากครับผม ก็อยู่ในเกณฑ์เท่นะด้านหลังก็มีแสงสีเขียวนะครับทั่วตัวเลยสุดยอดเลยครับตัวนี้ขอบอกได้เลยว่าเป็นพาราเซอร์ที่เท่มากๆแต่จะโหดหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับเริ่มจากไอพาราเซอร์ตัวนี้เลยครับผม ต่างคนก็ต่างหมู่บ้านไอ้หนูเข้ามาเลย ปะทะความบานกันหน่อยไหมน้อง กระทืบไปคลิกขวาไม่มีอะไรนะครับกด C ก็ไม่มีอะไรเช่นกันหุยกระทืบพาราเซอร์มีเลือดออกแล้วครับแป๊บเดียวครับผม แสดงว่า damage เราแรงใช้ได้หนีหนี โอ้มันวิ่งโคตรไวครับพาราเซอร์สายพันธุ์ The Flash ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือเราตามมันไม่ทันไงเอาตัวไหนดีว่าที่มันสู้เราอ่ะแมงปอดีกว่ามั้ง อันนี้มดบินใช่ไหมเอ่ยน่าจะเป็นมดบินครับผม กระทืบไปกระทืบไปครับทีเดียวตายครับมดบิน เฮ้ยเก็บเนื้อได้ด้วยเหรอโอ้แจ๋วแจ๋วสุดยอดเลยครับ พาราเซอร์ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับผมสามารถที่จะแทะเนื้อนะครับไดโนเสาร์ได้ด้วยครับเป็นอะไรที่ผมชอบแบบสุดๆกระทืบไปเรียบร้อยกระจุย จะเอาไหมไดโมโฟดอนจะเอาไหมกระทืบครับกระเด็นครับผมทีเดียวตาย โอ้โหตัวนี้ขอบอกได้เลยครับตอบโจทย์ผมได้ดีมากๆผมอยากได้มานานแล้วไดโนเสาร์ที่กระทืบเนื้อได้เนี่ย เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ย เมื่อกี้มันกระทืบเนื้อแมงปอได้แต่ทำไมมันกระทืบเนื้อพาราเซอร์ไม่ได้วะ ไงอะงง <laughs> อ๋อแทะเนื้อไม่ได้ครับผมแทะเนื้อได้แค่เนื้อแมงปออย่างเดียว เนื้อพวกตัวใหญ่ๆพวกนี้แทะไม่ได้ ยังคงฟาร์มเบอร์รี่ได้เช่นเคยนะครับผม damage อยู่ในเกณฑ์แรงมหาศาลเลยครับเดี๋ยวจะขอ up speed ไปก่อนครับไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะตีตัวอะไรได้เลยมันค่อนข้างจะวิ่งไวไง speed ไป300เลยครับ มาดูกันว่าเราจะตามมันทันหรือเปล่าเข้ามาเพื่อนเข้ามา รถถังบนท้ารถถัง กระทืบไป กระทืบมันเร็ว เราจะเรียกมันเป็นภาษาไทยว่ารถถังนะครับฝั่งทนกระทืบไป เรียบร้อยครับกระจุย ขนาดเราเก็บเนื้อไม่ได้เราก็ไม่ติดนะครับผมไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเทเลอร์เบิร์ดต่อเลยครับกระทืบไปครับ วงการโจมตีเฮ้ย มันแทะเนื้อได้บางตัวครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้มันแทะเนื้อของตัวอะไรมาเทเลอร์เบิร์ดก็ยังอยู่นะครับ อาจจะได้แต่เนื้อแมงปอหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม กระทืบไป จริงๆถ้ามันทำให้แทะเนื้อได้มันจะโหดมากๆเลยเนี่ยตัวเนี้ย damage โคตรแรงอ่ะ ผมว่ามาเดิมๆนี่แรงกว่าพวกทีเล็กที่เราไปจับวันก่อนเยอะเลยครับทีเล็กตัวนั้นโคตรกากครับผม ดิโพโดคัสด้านนี้ต่อไอ้นกจิ๋วกระจุยไปก่อนเลยมาขวางหน้าพี่น้อง ดิโพโดคัสเหรอเดี๋ยวขี้ก่อน กระทืบไปกระทืบไป ไอ้ตัวนี้เหนียวครับผมขอบอกเลย เลือดมันเยอะแบบสุดๆนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่เลือดเยอะนะครับติด1ใน10ของเกมนี้นะครับตัวนี้1ใน10ยังมากไปผมว่า1ใน3เลยครับผม กระทืบไปกระทืบไปแทงลุยแทงกระทืบ ผมว่าเรียกแทงจะเท่กว่าครับเรียกรถถังมันยาวไป ตอนนี้ damage เดิมๆเลยนะครับไม่ได้ up อะไร เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะ up ครับผมตอนนี้ก็ใช้แบบเดิมๆไปก่อน โอ้โหไม่เป็นอะไรว่ะ ดิโพโดคัสนี่ยอมรับเลยครับว่าอึดถึกจริง เวลามันขวิดเราเรากระเด็นด้วยครับไม่ทำ damage จริงแต่ทำให้เรากระเด็น กระทืบไปดิไอ้แทงลุย ไม่มีปัญญาทำให้มันตายเหรอเร็วทืบ ก็ทืบ ไม่ตายใช่ไหมอัด damage เลยครับ อุ้ย damage ขึ้นเยอะเลยครับผม damage ตอนนี้ไป 110,000 6,199 เลยครับ ไปลุยต่อแทงไป ทีเดียวตายไหม ทีเดียวตายไหมไม่ตายว่ะโอ้โห damage 100,000ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ดิโพโดคัสตัวนี้นะครับตายภายในครั้งเดียวครับผม กระทืบไปประมาณ 4-5 ทีเลยครับเมื่อกี้ ทีนี้ก็ได้เวลาแล้วครับกลับบ้านไป modify แล้วครับผมเดี๋ยวผมจะติดป้อมปืนให้มันนะครับเพื่อความเท่ ตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น speed หรือว่า damage อยู่ในเกณฑ์โอเคครับผมค่อนข้างจะแรงมาเดิมๆก็แรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่โหดเท่ากับ Temporal Giganotosaurus หรอก แต่ผมว่าอยู่ในเกณฑ์มันเลยแหละปกติผมไม่ค่อยชอบพาราเซอร์เท่าไหร่แต่พาราเซอร์ตัวนี้สุดยอดเลยครับ raptor นะครับสาย The Flash กระทืบไปครับทีเดียวตายครับผมกระจุยน้อง ใครมาตีกำแพงบ้านทำไมเนี่ยเฮ้ย มาตีกำแพงบ้านทำไมกระทืบไปกระทืบไปคาโน่เวลหมื่นเลยเหรอกระทืบเรียบร้อยครับตาย เดี๋ยวปิดประตูบ้านก่อน จริงๆแล้วไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ประตูนะครับมันเป็นกำแพงแต่ว่ากำแพงอันนี้สามารถที่จะเปิดปิดได้ด้วยนะครับผมตีทีเดียวเลย เอาละเรียบร้อย ผมว่าผมจะทำเป็นแบบ เหมือนกับป้อมปราการด้านในแต่ผมว่ามันจะปิดเวลาเราขี่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม กลัวมันจะดูไม่สวยไง ระหว่างที่เดินกลับบ้านผมก็คิดไปด้วยครับคิดว่าตอนนี้เลเวลเราน่าจะตันแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปอัพ damage ระดับสุดยอดเดี๋ยวเราจะไป test นะครับที่แท่นวัดพลังก่อนเลยครับผมเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับว่า damage ของเจ้าพาราเซอร์นะครับสายพันธุ์หุ่นยนต์ตัวนี้จะแรงขนาดไหนนะครับผมกระทืบธรรมดานะครับตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่ 141,182 นะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพนะครับค่าประสบการณ์ให้เต็มไปเลยครับ จะเอาเป็นอะไรดี stamina สัก 3,000 แล้วกันครับผม โอเคแล้วก็เป็น speed นะครับ350ตามด้วยน้ำหนักครับผม น้ำหนัก 5,000 ครับตัวนี้ แล้วก็เลือดเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันครับผมเอาเป็น damage ก่อนแล้วกัน damage จะเอาไปที่ 400,000 ครับผม โอเคที่เหลือเลือดครับผม ตัวนี้ขึ้นชื่อว่ารถถังฝั่งธนต้องมีเลือดเยอะๆหน่อยครับ ตอนนี้น่าจะไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย3 ล้านอ๋อ3 ล้านนะครับ 25,972 ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยไป5 ล้านเลยแล้วกันถึงหรือเปล่าไม่รู้ครับ จัดไป5 ล้านถึงไหม5 ล้านพอดีเลยครับ5 ล้านนะครับ 75,824 ที่เหลือ damage ได้นะครับ 441,559 อยู่ในเกณฑ์โอเคแล้วไปวัดพลังกันกระทืบเบาๆ 536,494 อยู่ในเกณฑ์ก็โอเคนะครับแต่ว่าไม่ถือว่าแรงเท่ากับ Temporal Giganotosaurus เมื่อวานเดี๋ยวเราจะจอดมันไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเตรียมอุปกรณ์นะครับในการ craft นะครับให้มันกลายเป็นรถถังฝั่งธนให้ได้เลยครับผมโอเคครับผมตอนนี้อุปกรณ์ทุกๆอย่างนะครับเรียบพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างกันเลยครับ เอา foundation ออกมาก่อนเลยครับผม ตอนนี้ foundation ผมจะใช้แค่4อันเท่านั้นนะครับ วางไว้ตรงนี้เลยครับ เอาให้มันริมๆหน่อยแล้วกัน โอเคครับผม แล้วก็วางอีกหนึ่งอันนะครับ วาง foundation ทั้งหมด ผมว่าอันเดียวก็พอนะ foundation เอาเป็นคู่เดียวพอครับผม พอหลังจากที่เราได้ตรงนี้นะครับ ผมจะต่อเป็น pillar ขึ้นมาอีกครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนเสร็จนะครับว่ามันจะออกมาสวยหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม เป็นดีไซน์ที่ผมคิดเอาไว้แบบ มั่วๆ น่าจะโอเคไหมไม่รู้ ลองดูก็แล้วกัน ตามด้วย ceiling นะครับ ceiling เอามาใส่ไว้เลข2เลยแล้วกัน เดี๋ยวเอามาใส่ไว้1 2 3 4ดีครับ จะได้ไวๆ ceiling วางไว้ตรงนี้ครับ โอเค วาง ceiling ไว้ทั้งหมด 4 อันนะครับสำหรับ ceiling วางไปเลย เรียบร้อยครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็น ramp นะครับผม foundation ด้านล่างผมแค่ทำเป็นฐานอย่างเดียวครับ ramp ต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็เราจะได้ฐานนะครับ มาเป็นแบบนี้ ต่อไปก็ให้ต่อนะครับ ceiling ออกไปอีกครับผม ceiling อยู่เลข2โอเค วางต่อไปเลยครับ ผมจะทำให้มันดูแบบว่าเป็นฐานขึ้นไปแล้วก็มีปืนใหญ่อยู่ด้านบนนะครับ ปืนใหญ่ก็จะวางไว้ทั้งหมด2กระบอก โอเค ทีนี้เราติด ปืนใหญ่เลยนะครับผม ปืนใหญ่ตอนนี้ผมก็เตรียมมานะครับ2กระบอก คิดว่า2กระบอกก็น่าจะโอเคแล้ว ไม่อยากจะใส่เยอะไป เอาล่ะเรียบร้อยครับ หันไปทางด้านหลังนะครับผม อีกหนึ่งกระบอกครับ วางไว้ใกล้ๆกันเลย ตรงนี้ครับผม โอเคเรียบร้อย พอดีเป๊ะนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่นะครับลูกกระสุนเข้าไปครับผม ลูกกระสุนก็จะใส่ไว้กระบอกละ100นะครับ ทีนี้ก็ค่อยมาดีไซน์นะครับ อีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวผมจะลงมาดูครับด้านล่างก่อนว่ามันเป็นยังไง ด้านล่างก็จะดูแบบ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ดูแปลกๆ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะค่อยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็แล้วกัน วันนี้จะเอาแบบนี้ไปก่อนครับผม เฮ้ยอะไร ใครมาวุ่นวาย ดนตรีมาจากไหน เหมือนจะมีตัวมาตีเรานะครับ อ๋อไอ้พวกนี้เหรอ พวก raptor นี่เหรอ บาซูก้าไหม เจอรถถังฝั่งธนหน่อยไหมน้อง ฮะ ยิงได้หรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้ สูงไปหรือเปล่าไม่รู้ครับ จัดไปครับ กระจุยครับผม กระจุยไป โอ้ยกระเด็น โอ้โห สะใจ ตัวไหนแบบบ้าๆบอๆไม่ค่อยเชื่องก็เอาบาซูก้าไปแดกครับ ไป โอเคครับผม ทีนี้เราก็ได้เวลาแล้วครับ มาลุยกันต่อเลยครับผม เดี๋ยวถ้าผมเจอตัวใหญ่ๆนะครับ ผมจะใช้เป็นบาซูก้าแทนนะครับ เพื่อความสะใจครับ กระทืบไป เป็นไงน้อง เป็นไง อุ้ยเดี๋ยวขี้ก่อน แหมเสียเวลาขี้ครับ กระทืบ กระทืบไม่โดน วงการกับตัวค่อนข้างจะกว้างไปหน่อย หุยหุยแองคิโลซอรัสเข้ามากระจุย ทำไมน้องเรียบร้อยทีนี้ก็มาลุยทางด้านนี้ต่อเลยนะครับรู้สึกว่าผมจะเห็นคอยาวนะครับเป็นเป้านิ่งให้เราได้แน่นอนตัวนี้ครับตัวใหญ่แบบนี้เรายิงโดนสบายๆ จัดให้เลยครับ1ดอก ยิงไปยิงไป2ลูกตายไหมบุ้มเข้าไปไม่เป็นไรครับ โอ้โหขนาดโดน2ลูกไม่ตายอ่ะเนี่ยเข้ามาเข้ามารถถังฝั่งทนอยู่แล้วน้องกระจุยครับผม ทางด้านนู้นก็มีสเตโกอยู่ด้วยครับ ผมยิงแหลกครับวันนี้ถล่มแหลก จัดหนักบาซูก้าให้เลยเรียบร้อยครับทยอยกันตายครับผมเอาละครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงหุบเขาแล้วนะครับ ตัวที่เจอก็มีแค่พาราเซอร์นะครับตอนนี้ที่เห็นได้ชัดกระทืบไปหนึ่งทีเบาๆครับผมตายเลยครับ แล้วก็ด้านนู้นมีพวกเสืออยู่นะครับผม พี่อยากแจมน้องเฮ้ยด้านล่างเหมือนจะเจอเมกาคอมปี้นี่หว่า ใช่หรือเปล่าใช่เลยครับ มีลำแสงอะไรก็ไม่รู้เรียบร้อยครับเมกาคอมปี้ตายไปน้องโอ้โหตัวมันโคตรเล็กไง มองไม่เห็นเลยครับ อินโดมินัสเล็กยังอยู่หรือเปล่าจะลองบาซูก้าหน่อยว่าตายไหมยังอยู่ครับผม เข้าไปลุยเลยเข้าไปลุยเลย แล้วก็มีนกสีเขียวด้วยครับสีสวยมากๆจัดบาซูก้าให้อินโดมินัสเล็กด้วยครับผมเข้ามาเลยเข้ามาเลยหนู เข้ามา ยิงโดนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยกระหน่ำเข้าไปกระหน่ำเข้าไปโดนอยู่ครับแต่เหมือนมันจะไม่เป็นอะไรเลยครับเอาชิบหายแล้วลูกกระสุนหมดโอ้ลูกกระสุนเราหมดไปหนึ่งกระบอกแล้วนะครับ อีกหนึ่งกระบอกยังอยู่เฮ้ยมันมาแล้วยิงไปยิงไป ตายไหมบาซูก้าเนี่ย เหมือนมันจะไม่ตายเลยครับผม สั่งกระทืบด้วยดีกว่า กระทืบมัน กระทืบมันเลยกระทืบมันเลยดีมาก ทั้งกระทืบทั้งยิง โจมินัสเล็กโอ้โหแม่งไม่เป็นอะไรว่ะ โอ้ยปืนพังโอ้ยปืนพัง ได้เวลาโกยกันแล้วแล้วปืนพังแล้วอีกกระบอกนึงก็ไม่มีลูกกระสุน <laughs> ไปก่อนอุ้ยเกือบตายครับผม มาดูอีกทีนึงเลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วนะครับ ไม่ธรรมดาตัวที่ตาสีแดงนี่เป็นอมตะรู้สึกว่าตอนนี้ก็ ไม่ใช่แค่อินโดมินัสเล็กนะครับที่เป็นอมตะยังมีพวกอัลฟานะครับไจแกโนซอรัสด้วยสำหรับใครที่ฆ่ามันไม่ได้ก็ให้วิ่งหนีนะครับ ตัวไหนที่เรากัดแล้วไม่มีเลือดออกแสดงว่ามันเป็นอมตะนะครับผม โอเคทีนี้ก็ไปต่อกันที่เกาะคาโน่เลยครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเกาะคาโน่แล้วครับแล้วก็ได้ demolish นะครับสิ่งปลูกสร้างออกไปหมดแล้วครับเกะกะลูกตาครับผมกระทืบไปกระทืบแหลกวันนี้ชื่อเล็กเข้ามาไอ้หนูเข้ามาเลย ตายเรียบร้อยครับทีเดียวดับมาด้านนี้ต่อเลยครับผมอุ้ยด้านนี้มีเยอะเลยครับผมตัวอะไรต่อมีอะไรเนี่ยกระทืบทีเดียวครับกระจุยกระจายครับผม ตายหมดทุกศพครับเสือเสือจะเอาเรียบร้อย ตามด้วยคาโน่ตัวนี้ต่อเลยครับยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอเดี๋ยวพี่มาแล้วน้องจัดให้เลยทีเดียวดับ เดินหน้าต่อไปแทงลุย อย่าให้มันเสียชื่อรถถังฝั่งทนกระจุย ชื่อนี้เป็นชื่อที่เข้าแบบสุดๆครับตรงนี้เยอะเลยครับหนึ่งทีครับตายแบบ 4-5 ศพเลยนะครับผมกระจุยไปนกเรียบร้อย เจอแมงปองอีก2ตัวครับ ไม่รอดแน่นอนจัดไปเบาๆเบาๆไปน้อง เสือต่ออุ้ยหนีเลยครับหนึ่งตัวครับผม จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมาเล่นด้วยกันก่อน นกเดอะแฟตอีกแล้วเหรอ นกเดอะแฟตแบบนี้ต้องเจอตีนนะครับกระทืบกระทืบไปครับตายไป1ศพครับผม2ศพเรียบร้อย ตายแบบ slow life ไอ้น้อง รู้สึกว่าวันนี้จะมีพวกนกไวๆเยอะมากเลยนะครับผม หลายตัวเลยที่ผมเจอตอนนี้เข้ามาเข้ามากระจุยครับกระจุยตาย2ตัวที่3เข้ามาตัวที่3อันนี้ speed ช้าหน่อย น่าจะกระทืบได้ไม่ยาก กระทืบไปตายเรียบร้อย โอเคครับผมเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับ T-Rex เลเวล 10,000 นะครับจำนวน20ตัวนะครับผมปะทะกับรถถังฝั่งธน กระทืบเบาๆไป1ทีโอ้โหไม่มีตัวไหนตายครับแต่เลือดออกแล้วครับผม จัดไปจัดไปตายไหมน้องกระจุยครับโอ้โหเละตุ้มเป๊ะกระจุยกระจายครับโอ้โห กระเด็นแบบโอ้อธิบายไม่ถูกครับผม ดูภาพแล้วก็จินตนาการเอาเองเลยครับว่ามันเหมือนอะไรเรียบร้อยครับหมดเกลี้ยงครับผม20ตัวเลเวล 10,000 สบายสบายครับ สุดยอดมากๆโอเคไปต่อกันแมตช์ที่2เลยครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่2นะครับสไปโนโซลัสเลเวล 10,000 ครับจำนวน20ตัวเช่นกันนะครับผมปะทะกับ temporal นะครับพาราเซอร์ครับผมกระทืบไปกระทืบไป น่าจะประมาณ4ทีครับกระจุยครับผม4ทีตายครับ โอ้แต่ว่าไม่กระจุยกระจายเท่าไหร่ครับไม่เหมือนทีเล็กครับ เรียบร้อยครับ ตายไป1ฝูงแล้วนะครับผม ยังเหลืออีกหลายตัวครับผมเข้ามาไอ้น้องเรียบร้อย ไปฆ่าทางด้านนู้นต่อเลยเร็วลุย ฆ่ามัน ฆ่ามันเลยแทงลุยแทงจัดไปตรงนี้ตายหมดแล้วนะครับไปฝั่งนู้นต่อครับผมน่าจะยังเหลือประมาณ 5-6 ตัวนะครับผม ไอ้แทงเราโคตรโหดอยู่แล้วครับ กระทืบไปจัดไปตายไหมน้อง มีการโดนกัดกระเด็นเหมือนกันนะครับผมตายเรียบร้อย เหลืออีก4เดินหน้าไปเดินหน้าไป รู้สึกว่าจะมีขี้กระจายมาด้วยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้โอ้โห ตอนนี้โดนลุมแล้วนะครับมีด้านหลังนะครับประมาณ3ตัวครับผมเหลือ2แล้ว อุ้ยโดนกระตูดโดนกระตูดโอเคยังเหลือ3อยู่ไอตัวนั้นหนีแล้วครับ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยกระทืบโดนด้านหลังด้วยนี่หว่าสบายสบายเลยครับ ไอตัวนี้ต่อจะหนีไปไหนไอ้หนู ตายไปเรียบร้อยครับผมแมตช์ที่2เคลียร์ไปต่อกันแมตช์ที่3นะครับเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่3นะครับหน่วยอัลฟานะครับเลเวล 10,000 นะครับจำนวน3ตัวนะครับประกอบไปด้วยอัลฟาเล็กอัลฟาแรปเตอร์แล้วก็อัลฟาคาโนนะครับผม กระทืบไปกระทืบไป ไอ้แทงเราไหวไหมหรือเปล่าไม่รู้ครับตอนนี้เลือดลงมาประมาณ 20% แล้วนะครับผม สู้มันแทงอย่าไปยอมแพ้มัน กระทืบรัวๆตัวอะไรตายไปนะเอเปกเซเบอร์ทูธโอ้โหไม่เกี่ยวมาแจมนะครับตอนนี้อัลฟาแรปเตอร์ตายไป1แล้วนะครับผม กระทืบไปอัลฟาคาโนตายไป2ตอนนี้เหลือแค่อัลฟาเล็กเท่านั้นนะครับ จัดไปจัดไปยังไม่ตายครับอัลฟาเล็กนี่โคตรอึดถึกเลยครับผม แต่พอมันเหลือตัวเดียวมันก็สู้เราไม่ได้นะครับผม damage มันค่อนข้างจะเบาไง กระทืบไปกระทืบไป โอ้ไม่ตายจริงๆครับตัวนี้เหนียวครับผม กระทืบโดนอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ตาย ยังอีกเหรอเนี่ยอะไรจะเหนียววันนี้วะเนี่ย จัดไปกระทืบไป โอ้โหมันเหนียวแบบสุดๆเลยครับ จะวนทำไมจะวนทำไม โอ้โหแม่งมันโคตรเร็วมากครับผม มันจะวนไปกัดตูดอย่างเดียวเรียบร้อยตายไปน้องโอ้โหกว่าจะตายตายโคตรยากครับผม โอเคเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์สุดท้ายเลยดีกว่าครับเอาละครับผมและนี่ก็แมตช์สุดท้ายนะครับ Dragon God Link level 5,000นะครับจำนวน2ตัวครับผม ปะทะ temporal paracer นะครับรถถังฝั่งทนลุยกระทืบมันไอ้แทงลุย ไม่แน่ใจว่าแทงจะสู้ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เลือดก็ลงรัวๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเลือดรีไม่เต็มจากรอบเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้ครับผม ผมก็ลืมดูไงน่าจะใช่ กระทืบไปกระทืบไป จะรีเต็มหรือไม่เต็มเราก็ต้องสู้ตาย สู้ได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเลือดลงมาจะครึ่งแล้วนะครับผม จัดหนักมันไปแทงลุยอย่าไปยอมแพ้มัน สู้มันเร็ว ไหวไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ไหวเลยเร็ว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  กระทืบไปเรียบร้อยครับตายไป1ตัวแล้วนะครับผม เฮ้ยหรือว่าตายไป2แล้ววะ นี่อีก1ตัวอีก1ตัวอ๋อยังเหลือ1ตัวครับผม ขึ้นมากระทืบบนหลังเลยนะครับไม่ธรรมดาครับ วันนี้เรามาเหยียบโหมดเสือกันเลยทีเดียวเรียบร้อยครับชนะมาได้แบบสบายๆครับทั้ง2ตัวเสียเลือดมาประมาณสัก แสนกว่าๆได้นะครับผมรู้สึกว่าเมื่อกี้จะมีการรีเลือดไม่เต็มด้วยแต่ก็อยู่ในเกณฑ์มหาโหดเลยนะครับสำหรับ Dragon God level 5,000นะครับผม โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ